คุณเชื่อไหมว่าความลับบางอย่างของครอบครัวสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ตลอดไป บ้านไม้เก่าในกรุงเทพเงียบสงบแต่ข้างในมีเรื่องราวที่ไม่ควรเปิดเผย แม่คนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งและอดีตที่ถูกเก็บซ่อนมานาน ทุกคำพูดทุกเอกสารทุกเงามืดสามารถสั่นสะเทือนหัวใจคุณได้ คุณพร้อมจะค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่แล้วหรือยัง แม่หนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนกับความจริงที่ไม่ควรเปิดเผย ในยามเช้าแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านบางในบ้านไม้เก่าของกรุงเทพ แม่ชื่อแม่มาลีกำลังจัดโต๊ะอาหารเช้าอย่างเงียบสงบ ลูกชายต้นวัย 28 ปีนั่งจ้องหน้าต่างมือเกร็งกับแก้วน้ำที่สั่นเล็กน้อย อากาศร้อนอบอ้าวแต่กลับมีลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่างทำให้ทั้งสองรู้สึกแปลกใจ แม่มาลีส่งยิ้มบางๆให้ต้นแต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความกังวล ต้นไม่ได้พูดอะไรแต่หัวใจเขาเต้นแรงราวกับมีใครสอดส่องความลับ เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะช้าแต่ทุกครั้งที่เขามองมันความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แม่มาลีตัดสินใจทำอาหารเช้าแต่มือเธอสั่นเผลอหยิบมีดคมเกินไป ต้นมองภาพนั้นแล้วรู้สึกถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในบ้าน แม่วันนี้เราจะไปทำอะไรไหมต้นถามเสียงแผ่ว แม่มาลีหยุดชะงักก่อนที่จะหันมามองเขาตาของเธอชื้นไปด้วยน้ำตา ต้น มีบางสิ่งที่แม่ต้องบอกแต่ลูกอาจไม่เข้าใจเธอกล่าวเสียงสั่น ต้นหัวใจเต้นแรงขึ้นรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดี แม่มาลียกมือขึ้นค่อยๆดึงต้นเข้าไปใกล้ ความจริงบางอย่างมันอาจเปลี่ยนชีวิตของเราได้ทั้งหมด ต้นรู้สึกถึงอากาศรอบตัวหนาวเยือกทั้งๆที่แดดยังส่องอยู่เต็มบ้าน เสียงนกร้องจากต้นไม้ข้างนอกกลับดังแปลกประหลาดทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่มาลีค่อยๆล้วงเอกสารเก่าๆจากตู้ไม้เก่าเธอเปิดมันด้วยมือสั่น ต้นเริ่มสังเกตเห็นรอยน้ำตาที่เปื้อนเอกสาร แม่นี่มันเรื่องอะไร ทำไมแม่ถึงเก็บมันไว้นานขนาดนี้เขาถาม แม่มาลีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเราเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับอดีตที่ลูกไม่เคยรู้ ต้นเริ่มรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบความอบอุ่นระหว่างแม่ลูกเริ่มถูกความลับบดบัง แสงแดดที่ส่องเข้ามาเหมือนหยุดนิ่งเป็นเพียงเงาของอดีตที่ยังตามหลอกหลอน แม่มาลีค่อยๆเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับพิธีเก่าแก่ในจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับความรักและการเสียสละของบรรพบุรุษ ต้นฟังด้วยความตึงเครียดทุกคำพูดของแม่มาลีทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน แม่ทำไมแม่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับลูกก่อนต้นถาม แม่มาลีสะอื้นเบาๆน้ำตาไหลลงบนมือที่ถือเอกสาร เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกเจ็บปวดแต่วันนี้ความจริงต้องเปิดเผย ต้นรู้สึกถึงความรักความเสียสละและความลับที่ซ่อนอยู่ในสายเลือด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นต้นรับสายแล้วสายตาเขากลายเป็นความตกใจ ข้อมูลบางอย่างที่แม่มาลีเล่ากลับเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบัน ต้นหันไปมองแม่มาลีและเห็นเงาของอดีตที่ทั้งสองไม่อาจหลีกเลี่ยง ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งบ้านเสียงลมผ่านต้นไม้เหมือนกระซิบเรื่องราวที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ต้นรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น แม่มาลียื่นมือให้เขามือของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความรักและความเศร้า ต้นรับมือแม่ไว้แน่นทั้งความรักความสงสัยและความกลัวผสมกัน บ้านไม้เก่าในกรุงเทพกลายเป็นสถานที่ที่เก็บซ่อนความลับความรักและความตึงเครียด ทั้งสองยืนเงียบมีเพียงลมหายใจและเสียงหัวใจที่ดังท่ามกลางแสงแดด ความจริงที่ไม่ควรเปิดเผยกำลังใกล้เข้ามาต้นและแม่มาลีไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ความรักความเสียสละและอดีตที่ซ่อนอยู่กำลังทดสอบความเข้มแข็งของทั้งสอง แม่หนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนกับความจริงที่ไม่ควรเปิดเผย ในยามเช้าแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านบางในบ้านไม้เก่าของกรุงเทพ แม่ชื่อแม่มาลีกำลังจัดโต๊ะอาหารเช้าอย่างเงียบสงบ ลูกชายต้นวัย 28 ปีนั่งจ้องหน้าต่างมือเกร็งกับแก้วน้ำที่สั่นเล็กน้อย อากาศร้อนอบอ้าวแต่กลับมีลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่างทำให้ทั้งสองรู้สึกแปลกใจ แม่มาลีส่งยิ้มบางๆให้ต้นแต่สายตาเธอเต็มไปด้วยความกังวล ต้นไม่ได้พูดอะไรแต่หัวใจเขาเต้นแรงราวกับมีใครสอดส่องความลับ เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะช้าแต่ทุกครั้งที่เขามองมันความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แม่มาลีตัดสินใจทำอาหารเช้าแต่มือเธอสั่นเผลอหยิบมีดคมเกินไป ต้นมองภาพนั้นแล้วรู้สึกถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในบ้าน แม่วันนี้เราจะไปทำอะไรไหมต้นถามเสียงแผ่ว แม่มาลีหยุดชะงักก่อนที่จะหันมามองเขาตาของเธอชื้นไปด้วยน้ำตา ต้น มีบางสิ่งที่แม่ต้องบอกแต่ลูกอาจไม่เข้าใจเธอกล่าวเสียงสั่น ต้นหัวใจเต้นแรงขึ้นรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดี แม่มาลียกมือขึ้นค่อยๆดึงต้นเข้าไปใกล้ ความจริงบางอย่างมันอาจเปลี่ยนชีวิตของเราได้ทั้งหมด ต้นรู้สึกถึงอากาศรอบตัวหนาวเยือกทั้งๆที่แดดยังส่องอยู่เต็มบ้าน เสียงนกร้องจากต้นไม้ข้างนอกกลับดังแปลกประหลาดทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่มาลีค่อยๆล้วงเอกสารเก่าๆจากตู้ไม้เก่าเธอเปิดมันด้วยมือสั่น ต้นเริ่มสังเกตเห็นรอยน้ำตาที่เปื้อนเอกสาร แม่นี่มันเรื่องอะไร ทำไมแม่ถึงเก็บมันไว้นานขนาดนี้เขาถาม แม่มาลีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเราเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับอดีตที่ลูกไม่เคยรู้ ต้นเริ่มรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบความอบอุ่นระหว่างแม่ลูกเริ่มถูกความลับบดบัง แสงแดดที่ส่องเข้ามาเหมือนหยุดนิ่งเป็นเพียงเงาของอดีตที่ยังตามหลอกหลอน แม่มาลีค่อยๆเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับพิธีเก่าแก่ในจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวเกี่ยวข้องกับความรักและการเสียสละของบรรพบุรุษ ต้นฟังด้วยความตึงเครียดทุกคำพูดของแม่มาลีทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน แม่ทำไมแม่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับลูกก่อน ต้นถาม แม่มาลีสะอื้นเบาๆน้ำตาไหลลงบนมือที่ถือเอกสาร เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกเจ็บปวดแต่วันนี้ความจริงต้องเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นต้นรับสายแล้วสายตาเขากลายเป็นความตกใจ ข้อมูลบางอย่างที่แม่มาลีเล่ากลับเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบัน ต้นหันไปมองแม่มาลีและเห็นเงาของอดีตที่ทั้งสองไม่อาจหลีกเลี่ยง ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งบ้านเสียงลมผ่านต้นไม้เหมือนกระซิบเรื่องราวที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ต้นรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น แม่มาลียื่นมือให้เขามือของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความรักและความเศร้า ต้นรับมือแม่ไว้แน่นทั้งความรักความสงสัยและความกลัวผสมกัน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นจากชั้นบนบ้านไม้เก่าเริ่มสั่นราวกับกำลังบอกบางสิ่ง ต้นและแม่มาลีหันไปมองด้วยสายตาตื่นกลัวแต่ไม่เห็นใคร ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นเงาความลับและอดีตกำลังใกล้เข้ามา แม่มาลีหันมาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นแต่เต็มไปด้วยความรัก ต้น สิ่งที่เรากำลังจะพบ มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเคยรู้ ต้นรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นความลับของครอบครัวกำลังจะเผยออกมา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นจากชั้นบนบ้านไม้เก่าเหมือนสั่นสะท้านตามจังหวะ ต้นและแม่มาลีหันไปมองด้วยสายตาตื่นกลัวแต่ไม่เห็นใคร แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลายเป็นเงามืดความลับที่ซ่อนอยู่เหมือนจะพ่นควันออกมา แม่มาลีค่อยๆยกมือกุมอกเธอสูดลมหายใจลึกๆเพื่อรวบรวมความกล้า ต้นรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักของแม่แต่ความลับนั้นกลับสร้างความกลัวแปลกประหลาด เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังเหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน ต้นเราไม่สามารถหลบความจริงได้อีกต่อไปแล้วแม่มาลีกล่าวเสียงสั่น ต้นจ้องมองแม่พยายามเข้าใจสิ่งที่เธอกำลังจะพูด แม่มาลีค่อยๆเปิดเอกสารเก่าอีกครั้งภาพและตัวอักษรที่ปรากฏทำให้หัวใจของต้นหยุดเต้นชั่วครู่ ภาพเก่าๆของพิธีกรรมในเชียงใหม่ปรากฏบนกระดาษ พิธีที่เกี่ยวข้องกับความรักความเสียสละและความเจ็บปวดของบรรพบุรุษ ต้นเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างอดีตและปัจจุบัน แม่ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับครอบครัวเราจริงๆใช่ไหมต้นถามด้วยเสียงสั่น แม่มาลีพยักหน้าน้ำตาไหลราวกับสายฝน ใช่ต้น เรื่องนี้ไม่เก็บไว้นานเพราะไม่อยากให้ลูกเจ็บปวดแต่วันนี้ไม่มีทางเลือก ต้นรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างความรักและความลับผสมกันจนทำให้หัวใจสับสน ทันใดนั้นประตูชั้นบนเปิดเองเบาๆเสียงดังแผ่วแต่ชัดเจน ต้นสะดุ้งหันไปมองแม่มาลี แม่ใครนะเขาถามเสียงต่ำ แม่มาลียืนตรงมือกุมเอกสารแน่นสายตาของเธอแฝงความกลัวและความเศร้า ต้นอย่าเพิ่งเข้าไปบางอย่างอาจเป็นอันตราย ต้นไม่สามารถหยุดความอยากรู้เขาเริ่มเดินไปยังบันไดชั้นบน ทุกก้าวที่เขาก้าวเสียงไม้ดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้นรัว พอขึ้นถึงชั้นบนต้นเห็นห้องเก่าเปิดออกเงามืดล้อมรอบ บนโต๊ะกลางห้องมีกล่องไม้เก่าปกปิดด้วยผ้าแดง ต้นค่อยๆเปิดกล่องนั้นชิ้นส่วนของอดีตปรากฏอยู่ต่อหน้า เอกสารเก่าๆรูปถ่ายของครอบครัวและจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของบรรพบุรุษ ต้นรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งทุกคำในจดหมายทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย ต้น แม่ขอโทษที่ไม่เคยบอกลูกแม่มาลีเดินเข้ามาใกล้ ต้นยืนตัวแข็งน้ำตาไหลเต็มหน้า จดหมายเล่าถึงความรักระหว่างบรรพบุรุษการเสียสละเพื่อครอบครัวและความแค้นที่เก็บไว้ ทุกคำพูดในจดหมายทำให้เขารู้สึกถึงสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างแม่ลูก แต่ในเวลาเดียวกันความลับนั้นก็สร้างความกลัวไม่อาจหลีกเลี่ยง ต้นค่อยๆนำจดหมายออกมาอ่านอย่างระมัดระวัง แม่นี่คือความจริงทั้งหมดใช่ไหมเขาถามเสียงสั่น แม่มาลีพยักหน้ามือสั่นกุมมือของต้น ใช่ทั้งหมดต้น แม่เก็บไว้เพื่อปกป้องลูกแต่วันนี้ทุกอย่างต้องเปิดเผย ต้นรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเจ็บปวดสลับกัน เสียงลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างทำให้กระดาษในมือเขาขยับ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งต้นรีบรับสาย สายปลายทางไม่มีใครพูดอะไรมีเพียงเสียงหายใจแผ่วๆต้นรู้สึกเหมือนถูกจับตามองแต่เขาไม่สามารถละสายตาไปจากแม่มาลี แม่มาลีจับมือเขาแน่นต้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องอยู่ด้วยกัน ต้นพยักหน้าสายตาเต็มไปด้วยความรักและความกลัวผสมกัน เขากำจดหมายแน่นความลับและอดีตของครอบครัวกำลังทดสอบความเข้มแข็งของทั้งสอง ทันใดนั้นมีเสียงกระซิบจากมุมห้อง ไม่ควรเปิดเผยไม่ควรเปิดเผย ต้นสะดุ้งหันไปมองรอบตัว แม่มาลียืนอยู่ข้างเขาสายตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ต้นเราไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้วแม่มาลีกล่าว ต้นรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดความรักความเสียสละและอดีตที่ซ่อนอยู่ แสงแดดจากหน้าต่างเริ่มส่องลงมาผ่านฝุ่นในห้องทำให้บรรยากาศเหมือนเวลาและความจริงกำลังชนกัน ต้นและแม่มาลียืนเงียบมีเพียงเสียงหัวใจและลมหายใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆความลับที่ไม่ควรเปิดเผยกำลังเผยตัวทีละน้อย อดีตที่ซ่อนอยู่ในเชียงใหม่และเรื่องราวของบรรพบุรุษทำให้ทั้งสองรู้สึกถึงความรักความเสียสละและความตึงเครียดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ต้นรับมือแม่ไว้แน่นความรักและความสงสัยผสมกันจนหัวใจเต้นแรง แม่มาลีพูดเบาๆต้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอยู่ด้วยกันเสมอ ต้นพยักหน้าน้ำตาไหลความอบอุ่นและความลับผสมกันจนใจเต้นแรง เสียงลมเสียงฝีเท้าและแสงแดดที่กระทบฝุ่นในห้องทำให้ความลับที่ซ่อนอยู่ในอดีตและปัจจุบันเริ่มเชื่อมโยงกัน ต้นและแม่มาลีรู้สึกถึงความตึงเครียดสูงสุดความรักความเสียสละและความลับของครอบครัวกำลังทดสอบพวกเขา ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งแต่ในเวลาเดียวกันความจริงกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ต้นและแม่มาลียืนจับมือกันแน่นรู้ว่าพวกเขาต้องเผชิญทุกสิ่งด้วยกัน ความลับที่ไม่ควรเปิดเผยกำลังรอให้ถูกเปิดและอดีตกำลังกลับมาสร้างบททดสอบใหม่ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่เงียบและช้าเข้ามาจากชั้นบนอีกครั้ง ต้นและแม่มาลียืนตัวแข็งหัวใจเต้นแรงราวกับกำลังอยู่ในกับดักของเวลา แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างดูเหมือนซีดจางลงเงามืดครอบคลุมทุกมุมห้อง แม่มาลีกุมมือของต้นแน่นน้ำตาไหลปริ่มริมตา ต้นอย่าไปไหนทุกอย่างกำลังเปลี่ยนเธอกล่าวเสียงสั่น ต้นรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากความลับที่ซ่อนอยู่ในกล่องไม้ เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้โต๊ะกล่องไม้เก่ากำลังสั่นเล็กน้อยราวกับมีชีวิต ต้นเปิดฝาออกช้าๆภาพเก่าๆของบรรพบุรุษและจดหมายเก่าโผล่ออกมา ทุกคำในจดหมายเหมือนกระซิบถึงเขาไม่ควรเปิดเผยไม่ควรเปิดเผย ต้นสะดุ้งน้ำตาไหลเต็มหน้าเขารู้สึกถึงความกลัวและความสงสัยผสมกัน แม่มาลียืนข้างเขามือสั่นแต่เต็มไปด้วยความรักและความอดทน ทันใดนั้นเสียงประตูห้องชั้นบนดังขึ้นแรงกว่าก่อน ต้นและแม่มาลีหันไปมองเห็นเงาร่างบางปรากฏอยู่ที่ประตู ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้องทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด ใครนะต้นถามเสียงต่ำน้ำเสียงสั่นสะท้าน เงาร่างนั้นไม่ตอบมีเพียงสายตาที่เย็นชาราวกับมองทะลุจิตใจ แม่มาลีขยับเข้ามาใกล้ต้นต้นอย่าขยับเงียบไว้ ต้นรู้สึกถึงหัวใจเต้นแรงมือเขากำแน่นกับมือแม่ เสียงฝีเท้าเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกทีเงามืดเคลื่อนตัวเหมือนสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ต้นและแม่มาลียืนตัวแข็งน้ำตาไหลความรักความกลัวและความสงสัยผสมกัน แม่มาลีค่อยๆพูดเบาๆต้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับอดีตของเราและการแก้แค้นที่ยังไม่จบ ต้นฟังด้วยใจเต้นแรงเขาไม่สามารถละสายตาจากเงาร่างนั้นได้ ทันใดนั้นเสียงลมแรงพัดผ่านหน้าต่างทำให้เอกสารและผ้าคลุมบนโต๊ะปลิวไปทั่ว ต้นและแม่มาลีต้องก้มตัวหลบแต่สายตาของเขายังคงจับที่เงาร่างนั้น แม่เราจะทำอย่างไรดีต้นถามเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แม่มาลีพยักหน้ามือสั่นแต่มั่นคงต้น เราต้องรู้ความจริงให้หมดไม่มีทางเลือกอื่น เงาร่างนั้นเริ่มก้าวเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าดังก้องทั่วห้อง ต้นรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างเหมือนอดีตกำลังทวงคืนสิ่งที่หายไป เขาเปิดจดหมายเก่าที่อยู่ในมืออ่านคำสุดท้ายอย่างใจจดใจจ่อ คำเหล่านั้นบอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษการเสียสละและความแค้นที่ฝังลึก ทุกคำทำให้เขารู้สึกถึงสายสัมพันธ์ของครอบครัวและความรักของแม่มาลี แต่ในเวลาเดียวกันความลับนั้นก็ทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย ทันใดนั้นเงาร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้จนเห็นใบหน้า ต้นและแม่มาลีแทบหยุดหายใจใบหน้าของเงาร่างนั้นเหมือนคนที่พวกเขารู้จักแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา เสียงลมเสียงฝีเท้าและแสงแดดที่ลอดฝุ่นในห้องทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ต้นกำมือแน่นน้ำตาไหลความรักและความกลัวสลับกันจนหัวใจแทบระเบิด แม่มาลีค่อยๆดึงต้นเข้ามาใกล้ต้นจำไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอยู่ด้วยกันเสมอ ต้นพยักหน้ามือกุมมือแม่แน่นกว่าเดิม เงาร่างนั้นยืนตรงกลางห้องเงียบไม่มีเสียงพูดแต่สายตาเต็มไปด้วยคำถามและความลึกลับ ต้นเริ่มอ่านจดหมายอีกครั้งแต่ละคำเหมือนกระซิบให้เขารู้ถึงความลับที่ซ่อนอยู่หลายชั้น ทุกคำทำให้เขารู้สึกถึงความรักความเสียสละและความแค้นที่ยังไม่ถูกแก้ แม่มาลีพูดเบาๆต้น ความจริงทั้งหมดมันจะเปลี่ยนชีวิตเราเราต้องกล้าเผชิญมัน ต้นรู้สึกถึงความอบอุ่นและความกลัวผสมกันหัวใจเต้นแรงจนเกือบหยุด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีใครพูดมีเพียงเสียงหายใจแผ่วๆต้นรับสายมือสั่นแต่ไม่วางสายสายตาจับอยู่ที่เงาร่างนั้น ความตึงเครียดสูงสุดครอบคลุมทุกอย่างเสียงหัวใจเสียงลมเสียงฝีเท้าผสมกันจนหัวใจแทบระเบิด แม่มาลีดึงต้นเข้ามาแน่นต้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องอยู่ด้วยกัน ต้นพยักหน้าน้ำตาไหลเต็มหน้าความรักและความลับของครอบครัวกำลังทดสอบความเข้มแข็งของทั้งสอง แสงแดดที่ลอดฝุ่นในห้องเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อยแต่เงามืดยังไม่หายไป ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งแต่ในเวลาเดียวกันความจริงกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ต้นและแม่มาลียืนเงียบจับมือกันแน่นเตรียมรับความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผย อดีตความรักการเสียสละและความแค้นของบรรพบุรุษกำลังทดสอบพวกเขาอย่างสุดขีด ความลับที่ซ่อนอยู่ในเชียงใหม่และเหตุการณ์ปัจจุบันกำลังเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์ ต้นรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงน้ำตาไหลความรักและความสงสัยสลับกันจนไม่อาจหายใจ แม่มาลีพยักหน้าเบาๆต้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องกล้าเผชิญมัน เสียงลมเสียงฝีเท้าและแสงแดดที่กระทบฝุ่นทำให้ทุกอย่างราวกับเวลาหยุดนิ่ง ต้นและแม่มาลียืนจับมือกันแน่นความรักและความลับของครอบครัวกำลังอยู่ตรงหน้า ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดทุกคำพูดและทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วย suspense พวกเขารู้ว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดและอดีตกำลังทวงคืนทุกสิ่งที่เคยสูญเสีย ต้นและแม่มาลียืนตรงกลางห้องเงียบฟังเสียงหัวใจของกันและกันและเตรียมตัวเผชิญความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผย แสงแดดเริ่มส่องเข้ามาอย่างอ่อนโยนผ่านหน้าต่างบ้านไม้เก่าในกรุงเทพ ต้นและแม่มาลียืนจับมือกันแน่นหัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงนกข้างนอก เงามืดและความลับที่เคยปกคลุมบ้านค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกยามเช้า แม่มาลีค่อยๆวางมือบนไหล่ต้นน้ำตาไหลแต่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ต้น ทุกอย่างผ่านไปแล้วเราอยู่ด้วยกันและทุกความจริงถูกเปิดเผยเธอกล่าวเบาๆต้นพยักหน้าสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรัก เขารู้แล้วว่าความลับที่ซ่อนอยู่ไม่ได้ทำร้ายพวกเขาแต่สอนให้รู้คุณค่าของครอบครัวและการเสียสละ ต้นค่อยๆนั่งลงข้างแม่มาลีเปิดเอกสารเก่าที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายและจดหมาย เขาอ่านอีกครั้งด้วยใจสงบทุกคำเหมือนเป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน ภาพบรรพบุรุษที่เคยทำพิธีกรรมในเชียงใหม่ดูไม่เพียงแต่เป็นอดีตแต่เป็นบทเรียนของชีวิต ต้นรู้สึกถึงสายใยระหว่างแม่ลูกที่แน่นแฟ้นความรักความเสียสละและความเข้มแข็งของแม่ แม่มาลีค่อยๆเล่าเรื่องราวของครอบครัวอย่างละเอียดแต่ครั้งนี้เสียงของเธอเต็มไปด้วยความสงบ เราทั้งสองได้เรียนรู้ว่าความรักและความเสียสละสามารถเอาชนะความลับและความเจ็บปวดได้ ต้นยิ้มน้ำตาไหลความรู้สึกอบอุ่นเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด เขารู้แล้วว่าอดีตไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น ทั้งสองลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนเล็กๆด้านหลังบ้าน ต้นเห็นดอกไม้สีส้มและเหลืองบานสะพรั่งแสงแดดสาดส่องผ่านใบไม้ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนบอกว่าชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แม่มาลีหันไปมองต้นสายตาเต็มไปด้วยความรักและความภูมิใจ ต้น แม่ขอโทษที่เก็บความลับไว้แต่ทุกอย่างทำให้เรามาถึงวันนี้ ต้นจับมือแม่แน่นแม่ลูกเข้าใจแล้วทุกสิ่งที่แม่ทำลูกรู้สึกถึงความรักและความเสียสละ ทั้งสองยืนเคียงข้างกันฟังเสียงลมเสียงนกและเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกัน ความลับที่เคยทำให้ใจสั่นสะเทือนกลายเป็นบทเรียนและความเข้มแข็งที่ยิ่งใหญ่ ต้นค่อยๆจัดเอกสารเก่าเรียบร้อยวางไว้ในตู้ไม้เก่าแต่คราวนี้ไม่มีความลับหลงเหลือ บ้านไม้เก่าของกรุงเทพกลายเป็นสถานที่แห่งความรักความเข้าใจและความสงบ แม่มาลีและต้นนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ใต้แสงแดดอ่อนยามเช้า ทั้งสองรู้แล้วว่าอดีตแม้เต็มไปด้วยความลับความเสียสละและความเจ็บปวด แต่ความรักและความผูกพันระหว่างแม่ลูกสามารถทำให้ทุกอย่างผ่านไป ต้นหันไปมองแม่มาลีสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณและอบอุ่น แม่ลูกจะอยู่เคียงข้างแม่เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่มาลียิ้มน้ำตาไหลแต่ใจเต็มไปด้วยความสงบ พวกเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเด็กๆเล่นอยู่ในสวนข้างบ้าน ทุกเสียงทุกสีทุกความอบอุ่นเหมือนยืนยันว่าพวกเขาสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ต้นและแม่มาลีลุกขึ้นเดินออกไปยังสวนเล็กๆแสงแดดสาดส่องลงมาบนใบหน้าทั้งสองยิ้มให้กับเงาของอดีตไม่รบกวนอีกต่อไป แม่มาลีหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงความสงบและความปลอดภัย ต้นยืนข้างแม่มองดอกไม้ที่บานสะพรั่งความรักและความเสียสละของครอบครัวถูกถ่ายทอดผ่านทุกสิ่ง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสงบทุกสายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม่มาลีและต้นรู้แล้วว่าความจริงแม้ยากและเจ็บปวดแต่สามารถนำไปสู่ความรักความเข้าใจและความสงบ พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงโดยมีความรักและสายใยของครอบครัวเป็นแสงนำทาง บ้านไม้เก่าในกรุงเทพเต็มไปด้วยความสงบและอบอุ่น อดีตที่เคยเป็นความลับถูกแปลงเป็นบทเรียนที่สวยงาม ต้นและแม่มาลียืนจับมือกันมองท้องฟ้าและสวนที่สดชื่น ความรักความเสียสละและความเข้าใจเติมเต็มหัวใจของทั้งสอง ทั้งสองรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ และบ้านหลังเล็กในกรุงเทพจะเป็นสัญลักษณ์ของความรักความอบอุ่นและครอบครัวที่แข็งแรง เสียงลมเสียงนกร้องและแสงแดดส่องผ่านใบไม้ทำให้ทุกอย่างเหมือนบทสรุปของความสงบ ต้นและแม่มาลียืนเคียงข้างกันภูมิใจในความรักและความเสียสละของครอบครัว อดีตที่เคยเป็นความลับได้กลายเป็นพลังนำทางให้พวกเขาเดินไปสู่ชีวิตใหม่อย่างสงบและเข้มแข็ง ทุกอย่างจบลงด้วยรอยยิ้มความรักและความเข้าใจ ต้นหันไปมองแม่มาลีน้ำตาไหลแต่หัวใจเต็มไปด้วยความสุข พวกเขาไม่ต้องกลัวอดีตอีกต่อไป ทุกความลับถูกเปิดเผยทุกความรักถูกเก็บรักษาและทุกการเสียสละถูกจดจำ บ้านไม้เก่าในกรุงเทพส่องแสงอบอุ่นเสียงนกร้องเสียงลมพัด ชีวิตใหม่ของต้นและแม่มาลีเริ่มต้นขึ้นพร้อมความรักความสงบและสายใยของครอบครัวที่ไม่อาจทำลายได้